สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราดูรูปแบบการเมืองเนี่ยเขาต้องการมวลชนประชาชนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยเข้ามาเพราะเนี่ยมันเป็นภาคประชาชนเป็นเรื่องของสาธารณะแต่ปรากฏว่ามันมีจุดเริ่มก่อนมันมีการสร้างให้เกิดสีขึ้นมาความเป็นจริงมันมีพรรคการเมืองมันมีกลุ่มที่มีความคิดที่แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะพอเป็นพรรคแล้วไม่พอเนี่ยเริ่มขยายผลเป็นแนวร่วมเดินอีกขาหนึ่งมาเป็นสีเหลืองพอต่อมาเห็นสีเหลืองทำได้ประสบผลสำเร็จผมว่าก็มีความคิดนะพรรคเพื่อไทยก็สร้างพรรคสีแดงสีส้มเนี่ยมันแตกต่างคือในชั่วโมงนี้เนี่ยผมเห็นความแตกต่างก็คือสีส้มไม่ได้ลงถนนความแตกต่างของเขาในวันนี้เนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่เขาไม่รู้วัฒนธรรมเขายังไม่มีประสบการณ์
ใส่สี
จุดเริ่มเนี่ยและก็พัฒนาการจนมาสู่พรรคประชาชนหรือพรรคที่เรียกว่าสีส้มเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราดูรูปแบบการเมืองเนี่ยเขาต้องการมวลชนประชาชนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยเข้ามาเพราะเนี่ยมันเป็นภาคประชาชนเป็นเรื่องของสาธารณะ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีจุดเริ่มก่อนมันมีการสร้างให้เกิดสีขึ้นมา ความเป็นจริงมันมีพรรคการเมืองมันมีกลุ่มที่มีความคิดที่แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะแต่พอเป็นพรรคแล้วไม่พอเนี่ยเริ่ม ขยายผลเป็นแนวร่วมเดินอีกขาหนึ่งมาเป็นสีเหลือง
ใส่สี
อ๋อ
พอต่อมาเห็นสีเหลือง ทำได้ประสบผลสำเร็จผมว่าก็มีความคิดนะ พรรคเพื่อไทยก็สร้างพรรคสีแดงพอต่อมาเนี่ย อีกซีกหนึ่งก็มา พรรคสีน้ำเงิน
ครับ
มามีกปปส มามีนปช มามีพันธมิตรอันนี้สัญลักษณ์เป็นสีนะ แต่สีส้มเขายังไม่ได้ถูกทำสร้างขึ้นมา สีส้มเนี่ย มันแตกต่างคือในชั่วโมงนี้เนี่ยผมเห็นความแตกต่างก็คือสีส้มไม่ได้ลงถนน แต่วันนี้เนี่ยลักษณะของสีสะท้อนแนวคิด ของคนที่มารวมตัวกัน สะท้อนคนในแต่ละเจน สะท้อนแต่ละยุคแต่ละสมัยของสังคมไทย มันเลยเป็นสี ทีนี้ จากบทเรียนที่ผ่านมาไม่ว่าพันธมิตร ไม่ว่าสีแดง ไม่ว่าสีน้ำเงินทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ได้รับบทเรียนว่าจากการที่ทำกิจกรรมไปเนี่ยที่คิดว่าจะล้มรัฐบาลมุ่งเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ยแต่ผลสุดท้ายกฎหมายบ้านเมืองมันมีอยู่ ผมก็อยู่ในส่วนนั้นเหมือนกันนะผมก็ถูกดำเนินคดีนะทีนี้ด้วยความที่มีข้อจำกัด
ครับ
ถามว่าทำไมไม่อยู่แนวทางเดิมล่ะ ผมว่าพัฒนาการเนี่ยมันไปสู่จากรูปแบบของการสร้างสีขึ้นมาเพื่อต่อสู้ แข่งขันล้มล้างและเข้าสู่อำนาจทางการเมืองเนี่ย
ครับ
จนมาสู่เนี่ยพออีกเจนหนึ่งเนี่ยอย่างที่อาจารย์ถามว่า3 นิ้วคืออะไร มีแนวความคิดยังไงอะไรเนี่ย ผมคิดว่าเจนของเขาเนี่ยชีวิตคนเนี่ยผมแบ่งออกเป็น3ช่วงช่วงที่1อ่ะเป็นช่วงของการเรียนรู้การ เรียนรู้หลัก เรียนรู้วิชาการอะไรเนี่ยจนถึง25 เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มมีอุดมการณ์อุดมคติทัศนคติละต่อสังคมหรือต่อบ้านเมืองจนถึง50หลังจากนั้นจะเป็นวัยว่าด้วยประสบการณ์ไอ้ผมเนี่ยวัยว่าด้วยประสบการณ์คือเกิน50ขึ้นอัพแล้วเนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยก็เอามาประยุกต์ใช้พรรคสีส้มหรือพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่เนี่ยผมว่าเขายังอยู่ในวัยของอุดมการณ์อุดมคติ
ครับ
ความแตกต่างของเขาในวันนี้เนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่เขาไม่รู้วัฒนธรรมเขายังไม่มีประสบการณ์เขาก็เลยไม่รู้ว่า มันควรจะเปลี่ยนแปลง ไปแค่ไหน การต่อสู้ในทางการเมืองการทำให้เกิดการยอมรับของมวลชน <coughs> จนเข้าไปสู่ทางการเมืองเนี่ย มันเป็นระบบพรรคการเมืองเป็นระบบของการแข่งขันที่ต่างชาติต่างประเทศเขาก็ทำกันมาเนี่ยแต่นี่ประเทศไทย มันควรจะมีมิติมันจะมีขอบเขตอะไรขนาดไหนและปัญหาอุปสรรคของทัศนคติของคนต่างเจนน่ะ เขามียังไง